อันนี้คือ OG นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮียเผื่อมีตำรวจมาเคาะบ้านกูอีกอันนี้บ้านผมปลอดภัยนะครับ มา อื้อหือ อื้อหือโอ้โห มันโคตรได้ feel อะ บอกน้องๆ หนูๆ ห้ามทำตามนะครับ พี่ไม่แนะนำนะ คืออันนี้มันเป็นการสานฝันของพี่นะครับ มันคืองานที่พี่ใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตอะหยิบห่อ อื้อหือ เฮียโอ้โหบรรจงทีละถุงนะครับ ที่ผมอยากมีรถบ้านอย่างนี้แม่งสักคันว่ะ ที่แล้วผมก็ปรุงเองขายเองอะ Morning ครับลุง ต้องการให้ผมไปที่เมืองเหรอ เพื่อที่จะไปเอาของ ไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเลย เลี้ยวขวาไปซาลาน่า Yo what's up bro เป็นสายปะเนี่ยฮะแอนดี้ว่าไง แน่นอนกูมีของอยู่แล้ว ว้าวเยี่ยมไหมเพื่อน ฮัลโหล ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมเป็นไงบ้างเพื่อนของดีไหมโอ้ยสุดขีดเลยเด้สุดขีดเลยเด้ บอกแล้วของดีเพื่อน เจอกันเพื่อนอุ้ยเชี่ยนี่มึงเติมมาแล้วนี่ ตามึงแดงกันนะ นี่มึงเติมมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยลุง มึงจะเอาอีกเหรอ อุ้ยเฮียดูหน้า <laughs> ลุงมึงเติมมาแล้วนี่ มึงเอาอีกเหรอ จัดไปลุง โมกไปเดี๋ย ไงทีเด็ดไหมล่ะ ตามึงแดงขึ้นมาเนี่ย อุ้ยแดงก็เดยวะ <laughs> โอ้โหเชลซีนี่มึงอื้อหือมึงเป็นพยาบาลเป็นแบบกูก็รู้ว่ามึงก็เครียดอะเนาะของฟรีอะมันก็ให้กันได้แต่ว่าพูดยังไงดีอะคือถ้ากูให้ไปแล้วมึงไม่สนใจเนี่ยมึงโดนนะ เอาไปถือว่ามันเป็น connection แล้วกัน 91% กูหวังว่ามึงจะชอบนะ สวยได้เลยถ้ามึงจะเอาอีกมึงก็ทักมานะเว้ยเพื่อนกูเข้าใจว่ามึงทำงานเนี่ยมึงก็คงต้องเครียดเป็นธรรมดาแหละ Yo what's up bro อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเด็กลุงเนลสันเนี่ย อันนี้มึงใครเนี่ยโอเคเพื่อน อันนี้กูมาตามนัดของลุงเนลสันนะเขาบอกให้มาเอาของที่มึงอะบอกไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย เอ้ยไอ้เหี้ยตำรวจมาตำรวจมาเว้ยเพื่อน มึงใจเย็นไว้นะ นี่มันตามกูมาเหรอ มึงต้องการอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงตรวจร่างกายกูเหรอโอเคกูก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วตำรวจ ตอนนี้ก็คลีนอ่ะนะมึงล่อซื้อกูเหรอวะ เชี่ยนี่ของลุงกูอยู่ไหนกูจ่ายไปแล้วมึงเอาของมาจบ สวัสดีครับลุงผมเอาของมาให้แล้วโอเคลุงแสดงว่าเมื่อกี้ลุงหมายถึงเด็กของลุงมันมีปัญหาใช่ไหมผมก็ว่าแล้วโดนตำรวจค้นนะดิเกือบเกมชิบหายเจอกันพรุ่งนี้โอเคลุงได้เจอกันพรุ่งนี้โอเค เชี่ย มีดีเสียงดังปละ ไองานพวกนี้เราต้องทำด้วยใจครับถ้าใจไม่รักมันทำไม่ได้หรอกงานพรุ่งนี้ครับ นอนก่อน โอเคอุ้ยเฮียตำรวจมา ตำรวจมาเฮ้ยเฮียแล้วลุงไปไหนอะลุงเกมเหรอไอ้เฮียกูเกมด้วยปะเนี่ย เอากูไปดิ เฮ้ยอย่าบอกนะลุงกูเกมอะเฮียลุงผมขอโทษชิบหาย